สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาโพสต์ขายสินค้า lazada อยู่ตรงที่ไปขายที่ TikTok นะคะทำยังไงคือตอนแรกเราเข้าไป lazada ก่อนนะคะจากเราผ่านการที่ลงทะเบียนเรียบร้อยว่าลงทะเบียนว่าเราจะโพสต์มา TikTok หน้าไหนของบัญชีตัวไหนเราต้องบันทึกให้เรียบร้อยนะคะไม่ใช่ไปบันทึกไปโพสต์มั่วๆไม่ได้เงินนะคะโอเคจากนั้นเราก็เข้ามาหน้าบัญชีเรานะคะ เข้ามาบัญชีเราแล้วเราก็มาตรงคำว่าหน้าหลักนะคะแล้วก็มาหาเลือกสินค้าที่ถูกใจนะคะว่าอยากเอาอะไรไปลงขายหน้าเพจ TikTok เรานะคะ เราจะขายแบบไหนนะคะTikTok มันไม่สามารถวางลิงก์ได้แต่เราสามารถที่จะ วางรูปภาพที่เป็น QR code ให้เพื่อนๆสแกนสั่งซื้อสินค้าได้นะคะบางคนก็ไม่ชอบแบบว่า บางคนแบบชอบแบบสแกนก็ แล้วแต่ถนัดนะคะ เดี๋ยวเราเลือก สินค้าที่ถูกใจจากนั้นเราก็จะพาไปเพื่อนไปก๊อปเอารูปภาพเพื่อไปจะวางขายอยู่ตรงหน้า TikTok นะคะ รอครู่หนึ่งนะคะยังหาสินค้าสักครู่ค่ะ นี่เราจะเอาไอ้ตัวนี้นะคะ เราจะทำแบบไหนนะคะเราจะเอารูปด้วยวิธีไหนนะคะนี่เรากดเข้าไปเลยนะคะกดเข้าไปจากนั้นเราก็ แป๊บหนึ่งนะคะเข้ายากนิดหนึ่งค่ะนี่ค่ะเห็นไหมตรงปุ่มข้างบนนะคะ กดตรงนั้นแล้วก็กดคำว่าบันทึกรูปภาพนะคะมันจะมีรูปภาพสินค้าให้เราแล้วก็มันจะมี QR code เพื่อให้เพื่อนๆสแกนนะคะมันจะ รันเข้าไปเองในตรงที่คลังภาพเรานะคะ จากนั้นเราก็เข้าไปตรงคำว่า TikTok นะคะไปหน้าบัญชีที่เราสมัคร ขายสินค้าผ่าน TikTok อยู่ ของ lazada อยู่หน้านะ ไม่ใช่ไปลง TikTok เรามั่วๆนะคะเราต้องสมัครก่อนนะคะ สมัครลงบัญชี TikTok ที่เราจะเอาสินค้ามาวางขายนะคะนี่เราก็เข้าไปตรงปุ่มหน้าบวกนะคะจากนั้นเราก็ไปเลือก รูปภาพที่เราไปบันทึกมาเมื่อกี้นะคะมันจะเป็น QR code ขึ้นมาให้นี่ไงคะเพื่อนๆเขาเห็นเขาถูกใจสินค้าเราก็สามารถสแกน QR code นี่ได้เลยเราก็สามารถเพิ่มเสียงเพลงนะคะเพิ่มเสียงเพลงทำเอฟเฟกต์ ก็ได้ถ้าชอบแบบภาพนิ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ทำเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปนะคะ ถัดไปไปเขียนคำบรรยายสินค้าแล้วแต่เราจะเขียนอะไรก็แล้วแต่แต่ของเพื่อนจะเขียนบอกว่าสแกนสั่งสินค้าได้เลยค่ะ เพื่อนจะเขียนไว้แบบนี้นะคะและจากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้นนะคะเสร็จสิ้นแล้วก็กดคำโพสต์ส่งงานไปเลยค่ะจากนั้นมันก็จะขึ้นมาตรงหน้า TikTok แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามันขึ้นมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะเวลา เราเพื่อนเพื่อนมองเห็นเราจะเป็นหน้าตาแบบไหนแล้วกดเสร็จสิ้นก่อนค่ะแล้วก็กดโพสต์ไปเลยค่ะ หน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่